สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยก็มาทำเพราะว่าเพิ่งไปตรวจฮวงจุ้ยบ้านลูกศิษย์มา2หลังรวดเลย เตรียมจะรีโนเวทเป็นออฟฟิศก็เป็นลูกศิษย์เก่าที่เมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์เคยไปแก้บ้านให้เขา แล้วก็เขาก็เปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์ไปนะคะ ทั้งสามีภรรยาเลย หลังจากนั้นมาเนี่ย วันนี้มาเจอเขาเขาก็บอกอาจารย์เนี่ยรู้ไหมตั้งแต่ ก่อนที่อาจารย์จะมาตรวจให้อ่ะคือธุรกิจเรามันก็เป็นธุรกิจเล็กๆนะคะแต่พอหลังจากนั้นน่ะพอปรับแก้ตามอาจารย์ครบหมดอ่ะโอ้โหธุรกิจเขามันเปลี่ยนเลย เงินอะไรต่างๆมันดีขึ้นเขาบอกอาจารย์คิดดูสิแค่2ปีอ่ะ จากเงินในบัญชีเขาที่เมื่อก่อนนะมันต้องหมุนหมุนหมุนตลอดมันไม่เคยนิ่งเลยอ่ะแล้วแบบมันก็แบบหมุนปนความเครียดแต่ปัจจุบันน่ะ หนูอ่ะมีเงินนอนอยู่ในบัญชีนิ่งๆอ่ะ เป็นหลัก10ล้านอ่ะอาจารย์หนูไม่อยากจะเชื่อเลยแค่2ปีอ่ะมันจะขนาดนี้แล้วเนี่ยอาจารย์รู้ไหมหนูว่าซื้อที่ในกรุงเทพนะเป็นที่ดินเปล่าๆเลยอะซื้อเงินสดแล้วเนี่ยเดือนเนี้ยซื้อบ้านอีก2หลังรวดพร้อมกันเลยแล้วก็เชิญอาจารย์มาตรวจแล้วบ้าน2หลังเนี้ยเขาบอกว่าอาจารย์บอกมาเลยอาจารย์จะให้ทำอะไรกับบ้าน2หลังนี้บ้างเอาให้ดีที่สุดเลยอาจารย์ทำตามอาจารย์ 100% เลยอาจารย์เอาเคสแบบนี้มาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยเพื่อให้พวกเราเนี่ยมั่นใจในการตรวจฮวงจุ้ยหรือการเปลี่ยนเบอร์มงคลนะคะว่ามันสามารถแก้ปัญหาได้จริงแต่การตรวจฮวงจุ้ยอาจจะต้องแก้ไขแบบถูกต้องถูกวิธีการขยันทำงานเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าคุณขยันทำงานโดยที่ได้อยู่ในบ้านที่ฮวงจุ้ยดีได้ใช้เบอร์มงคลที่ดีร่วมด้วยสิ่งเหล่านี้มันก็จะมาส่งเสริมทำให้เขาเรียกเหมือนติดจรวดให้คุณอะสำเร็จเร็วขึ้น ทำให้คุณเนี่ยมีงานมีเงินอะไรต่างๆมีโอกาสต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮวงจุ้ยบ้านกับเบอร์มงคลเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นสำหรับอาจารย์เนี่ย อาจารย์ถือว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตถ้าเราเกิดมาทั้งทีควรได้อยู่บ้านที่ฮวงจุ้ยที่ดีควรได้ใช้เบอร์มงคลที่ดีมาส่งเสริมชีวิต วันนี้อาจารย์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอให้พวกเราทุกคนเฮงเฮงรวยรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะสวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยค่ะ